ทีเด้อ ขึ้นหน้ากล้องไลฟ์สดนะคะทักทายสวัสดีกันนะคะ หลังปีใหม่ วันนี้ก็ เดี๋ยวเบนเพิ่มแสงก่อนนะ เดี๋ยวเบนเพิ่มแสงก่อนนะคะ เบนรู้สึกว่าแสงมันน้อยนะคะ เบนก็มอง โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง ค่ะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า นี่แล้วกัน โอเค ทักทายสวัสดีกันหลังปีใหม่นะคะ ทักทายสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูย้อนหลังแล้วก็เข้ามาดูในไลฟ์สดนะคะ วันนี้เบนก็จะ อ่า จะต่อ ไอ้นี่นะ เพราะว่า <laughs> สัตว์ไอเขาเรียกว่าอะไรอะไอพัดลมเบนมันไม่ติดนะ สายไฟ คือไอตัวเนี้ยมันหลุดออกนะ แล้วก็เบนก็เก็บตูด อ่าหม้อหุงข้าวไว้นะคะ ตัวนี้ เพราะว่าเบนตัดไปไว้ต่อตรงกันนะ ก็จะต่อ ใช้งานพัดลมนะคะ ตอนนี้ก็ยังฟรีแอร์ฟรีเครื่องอยู่ เป็นเป็นดูดูมืดๆนะคะ เพราะว่าเบนนั่งอยู่ในรถ พัดลมก็ซื้อมา ได้ไม่กี่เดือนหรอกด้วยความมึนนะความอึนทึนนะ คือเบนน่ะดึงอันนี้หลุดออกเลย เบนก็จะต่อ ต่อตามตามสีนะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีสาย นี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็ตัวที่มันต่อมาจากพัดลมนะคะ มันก็จะต่อตามสีเลยนะ ดำก็คือต่อดำเลย ก็เทปกาวพันสายไฟ ไฟแช็ก คือ อากาศมันร้อนนะ อยู่หน้างานอากาศมันร้อนนะคะ เบนก็เลยแบบว่า ไม่ไหวแล้วต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย เบนก็เลยต้อง มาทำช่วงช่วงนี้นะคะ ก็ปีนี้ ปีนี้ก็ทำงาน ข้ามปีนะ ข้ามปีอีกแล้ว ทำงานข้ามปี ปีใหม่ก็คือไม่ได้หยุดนะคะ ไม่ได้หยุดเลย สายมันเล็กๆ สายเล็ก ถึงว่ามันขาดเนาะ ถึงว่ามันขาด ช่วงนี้เบนก็ยังไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ เพราะว่าความจำมันเต็ม แล้วก็ การถ่ายคลิปแต่ละครั้งนี่ <laughs> คือใช้ความมานะมาก คือแบบ ทำงานเหนื่อยด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อน แหม ก็ลองดูนะคะ เบนจะลองดูก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมอสวัสดีค่ะ ไม่ได้ ช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะคะ หนู ก็ตอนนี้ว่างรอ รอขึ้น รอขึ้นงานอยู่นะคะ เป็นเทียบรถแล้ว รอ รอขึ้นงานอยู่ เป็นทีมงานเขาไปพักกันอยู่ค่ะวันนี้ หนูลองขึ้นไลฟ์ดูนะคะ คือไม่ได้ไลฟ์นานมาก ช่วงนี้ ช่วงนี้แล้วก็เบรก เบรกทำคลิปด้วยค่ะช่วงนี้ ความจำเต็มนะคะ เป็นกำลังหาวิธีอยู่ โทรศัพท์เครื่องเดียวใช้งานเยอะมาก จนบางทีโทรศัพท์จะ error ก่อนนะ ก็ เบนก็จะต่อดำกับดำนี่แหละ เบนจะลองดูก่อนนะ ถ้าว่ามันไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกที ต่อสายไฟก็ไม่มีอะไรมากมายอะ แต่เราต้องรู้ว่าไหนสายไฟไหนสายดินนะ เบนก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งหรืออะไรนะคะ ก็อยากมาพบปะพูดคุยกับพี่ๆทักทายสวัสดีกันปีใหม่เนาะ เบนจะให้ดูนะ พอพันเสร็จสายไฟพันเสร็จเรียบร้อยนะ เบนก็จะเอาอันนี้เข้าไปเลย ไปไหนแล้ว นี่อันนั้นที่ ตัดไป เดี๋ยวนะ เบนหาปอกก่อนที่ตัดไปไหนไม่รู้ อ๋อ นี่ไง เออ มองไม่เห็นเฉยเลยนะ ก็พันสายไฟ เหมือนที่ทุกคนเคยทำนะคะ คือบางคนก็ทำ ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแล้วค่ะ บางที ก็สรรหาทำนะคะ <chuckles> สรรหาทำ มันร้อนค่ะ ร้อนมาก เบ้นไม่ได้ใช้มาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ พัดลม คือเป็นอย่างนี้แหละ สายไฟมันหลุดออกจากขั้วนะคะ ตัว คือมันหลุดไอ้ข้างในเนี่ยรื้อออกหมดเลยอะ เบ้นได้รื้อออกหมดเลย ก็งั้นก็จะใช้ไฟแช็กลนนะ โดย โดยที่เราไม่ต้องใช้เทป เทปดำพัน ก็เบนก็จะใช้แบบนี้เลย วิธีง่าย นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วมันมันมันก็ทำมันไม่ไม่ค่อยยุ่งยากนะ ขอแค่ว่าอุปกรณ์เรามีครบก็พอ ก็นี่ก็จะเป็นพัดลม ลมนะ ฝุ่นก็เกาะแล้วยังไม่ได้เช็ค ก็เดี๋ยวลองเทสดูกันนะ อ่าใช้ได้แล้ว <laughs> ใช้ได้แล้วตามปกตินะ อันนี้ก็จะเป็น speed speed เย็น อ่า โอเคใช้ได้แล้วนะ ใช้ได้แล้ว ได้ผล <laughs> ได้ผล คือ คือมันร้อนมากอยู่หน้างาน เอ่อ ช่วงปีใหม่นี่ทำงานนี่แบบอากาศร้อนมากค่ะ เหมือน ใครเอาพระอาทิตย์มาไว้บนหัวเลย คือร้อน ร้อน ร้อนเยอะมากๆนะ นี่ ก็สายไฟนะคะ จะให้ทุกคนดูนะ เบนจอดอยู่หน้างานนะ พัดลม ไหนเอ่ยพัดลม เนี่ย พัดลมเบนก็จะคีบไว้กับไอตัวที่เบนกันกันแดดนะ ไอตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้สำหรับแบบ อ่า คลายร้อนนะคะ แต่เบนลองกล้องตัวนี้คือแบบ ซูมมากเลยนะคะ ทุกอนูนะคะ เอาแบบสดๆเลยแล้วกันนะ ก็ทีนี้เบนก็จะเก็บอุปกรณ์นะ ก็ใช้ใช้ตัวนี้มันจะดีโดยที่เราไม่ต้อง อ่า เทปพันสายไฟนะ อันนี้คือคือไม่ต้องใช้ก็คือใช้แบบนี้ก็คือว่าจบเลยนะคะ จบเลย แล้วมันก็ง่ายสำหรับเราด้วยนะคะ เราก็ใช้ไฟแช็กลน ตูดลนให้มันหดเข้าไปนะคะ มันก็จะหนาหนาแน่นกว่า วิธีง่ายๆนะคะ ช่วยเหลือตัวเองเขาเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองนะคะ ยังดีที่ว่ามันมีตัวนี้อยู่นะ ถ้างั้นเบนก็ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ดีที่ว่ามีหัวตัวนี้อยู่นะคะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้น่ะ หัวตัวนี้มันพังนะคะเบนก็ได้แกะนุงแกะน็อตอะไรเลยนะ แต่อันนี้ก็จะสายใหญ่กว่า กว่าตัวนี้หน่อยนะ แต่ก็เนี่ยหัวหัวตัวนี้ มันเบนแกะออกมาคือมันกระเด้งออกแล้วมันทีนี้มัน อ่าขั้วที่มันอยู่ข้างในที่มันเชื่อมมันก็คือหลุดออกเลยนะ ก็ทักทายสวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนนะคะ ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้เบ้นขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เออ แล้วเบนจะลงยังไง อ่า เอ่อเดี๋ยวนะ อ๋อโอเคเบนเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ